สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้พวกเราก็ทานอาหารเช้านะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ารักน่ารักใกล้ๆที่พักของพวกเราเอง อันนี้หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชามใหญ่มาก ประมาณ 15 หยวนหรือประมาณ 75 บาทนะคะ หลังจากที่อิ่มหนำสำราญแล้ว พวกเราก็จะไปเดินสำรวจเมืองนะคะ สำหรับเมือง Fenghuang นะคะ ก็จะเป็นเมืองโบราณเขตปกครองตนเองของชนเผ่าน้อยถูเจียนะคะ ที่มณฑล hunan ประเทศจีน เป็นเมืองเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของมณฑล hunan แล้วก็ลักษณะเมืองก็คือจะล้อมรอบด้วยภูเขาน้อยใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีแม่น้ำถัวเจียงไหลผ่าน ทำให้เมืองนี้มีธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็มีโบราณสถานโบราณวัตถุด้านวัฒนธรรมนะคะ ตกทอดมาจากราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงอยู่หลายร้อยแห่ง อันนี้พวกเราก็มาเดินสำรวจนะคะ อันนี้เมนูเด็ดเต้าหู้เหม็นนะคะ ซึ่งก็เป็นเต้าหู้ที่ได้จากการหมัก แล้วก็นำมาทอดเสร็จแล้วก็ปรุงรส รสชาติก็อร่อยทีเดียว แต่ว่าจะมีกลิ่นเหม็นๆนิดนึง แต่รสชาติอร่อยมาก ซึ่งจะเป็นเมนูของราชวงศ์ในวังเลยนะคะ ซึ่งช่วงหนึ่งที่ซูสีไทเฮาทรงเบื่ออาหารนะคะ เขาก็เลยแนะนำเมนูเต้าหู้เหม็น ซึ่งท่านก็รับประทานแล้วบอกว่ารสชาติอร่อยดี แต่จะมีกลิ่นเหม็นนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางนะคะ ก็จะมีการโชว์แสดงในช่วงตอนค่ำคืนนะคะ ซึ่งบริเวณกลางวันก็จะตกแต่งด้วยโคมสีแดงสวยงาม ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกลงมาปรอยๆนิดนึงนะคะ อากาศก็หนาวเย็น แล้วก็นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนเอง เขาก็จะชอบมาถ่ายรูปแต่งตัวนะคะ เป็นชุดจีน แล้วก็ถ่ายภาพตามสถานที่ต่างๆ อันนี้เป็นรสชาติเต้าหู้เหม็น อาหารที่นี่ก็จะมีแบบทั้งทำสดๆเลยนะคะ ก็จะโชว์วัตถุดิบให้ดูด้านหน้า แล้วก็ข้างในถ้าใครอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยตามเมนู สำหรับประชากรที่เมือง Fenghuang นะคะ ก็จะมีประมาณ 300,000 คน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวพื้นเมืองชนเผ่าถูเจีย แล้วก็ชาวมงนะคะ คำว่า Fenghuang ก็แปลว่าหงส์ ซึ่งที่ศูนย์กลางของหมู่บ้านก็จะมีรูปปั้นหงส์ เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็อันนี้ก็จะมีการดองงูด้วยนะคะ แล้วก็มีเหล้าเครื่องดื่ม สำหรับบรรยากาศเมือง Fenghuang นี่ก็คือเหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆนะคะ ใครที่ ทำงานหนักเครียดนะคะ เราสามารถมารีแลกซ์ชมบรรยากาศชิลๆของเมืองโบราณ Fenghuang ได้ ตรงนี้ก็ยังคงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ในตอนเช้าๆเราก็จะเห็นชาวบ้านบางส่วน นำเสื้อผ้ามาซักริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีการ เข็นเกวียน มีการหาบสะพายเรื่อยๆนะคะ สำหรับกิจกรรมที่ น่าทำนะคะที่เมือง Fenghuang ก็คือการล่องเรือในแม่น้ำถัวเจียงนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเป็นหัวใจสำคัญของเมือง Fenghuang เลย แล้วก็การล่องเรือนี้ก็จะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถล่องเรือได้ ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะหาบขายของผลไม้แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวซื้อนะคะ ผลไม้ก็น่ากินมากเลยทีเดียว พวกเราก็อุดหนุนด้วยนะคะ ก็จะมีสตูดิโอนะคะที่เขา เช่าชุดแล้วก็สามารถแต่งหน้าเช่าชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งก็ดูขลังทีเดียว พวกเราก็เดินชมบรรยากาศเมืองโบราณไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ได้สัมผัสถึงจีนโบราณเลยนะคะ ซึ่งตามบ้านเรือนต่างๆ เราก็จะเห็นร้านค้ามากมาย ทั้งร้านอาหารของกิน คาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็มีขายสินค้าพื้นเมือง เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ แล้วก็ขนมด้วยนะคะ ปลาทอดร้านนี้อร่อยมาก พวกเราซื้อไปตัวหนึ่ง 15 หยวนก็ประมาณ 75 บาทนะคะ อร่อยสุดๆ แต่ว่าก้างเยอะนิดนึง คุณลุงเขาก็ทอดให้กินสดๆช่วงนั้นเลยตรงนี้ก็จะเป็นวิวบริเวณด้านนอกนะคะ ตรงริมแม่น้ำถัวเจียง ก็จะมีตึกสวยงามโบราณ แล้วก็มีสะพาน ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเจดีย์7ชั้นที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนั่นนะคะ ของเมือง Fenghuang นอกจากนี้นะคะ เมือง Fenghuang ก็ยังเป็นบ้านเกิดของเซินชงเหวิน ซึ่งเป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่รู้จักในวงการประวัติวรรณคดียุคใหม่ของจีน ก็เปรียบเสมือนท่านสุนทรภู่ของไทยนั่นเอง ผลงานของท่านจะเป็นนวนิยายก็คือที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตชาวชนบทที่แสดงถึงความดีงาม ความเป็นมนุษย์และวิถีชีวิตคนเมืองที่แสดงถึงการสูญสิ้นธรรมชาติความเป็นมนุษย์ผ่านความเสื่อมโทรมแล้วก็ความเลวร้ายของชีวิตในเมือง ของกินก็เยอะมากๆนะคะ สามารถซื้อทีละนิดละหน่อยนะคะ ไม่งั้นพวกเราจะอิ่มท้องกันซะก่อน พวกเราก็เดินชมไปรอบๆเมืองนะคะ วิวก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีหมอก ช่วงนี้ก็มีสายฝนนิดหน่อยนะคะ ก็ทำให้มีความหนาวเย็นมากขึ้น สำหรับเมืองนี้เราสามารถเที่ยวได้ภายใน1วันนะคะ แต่ว่าพวกเราก็จะพักที่นี่1คืน เพื่อซึมซับบรรยากาศความเป็นเมืองโบราณ แล้วก็อาหารการกินวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นชาวจีนเอง ก็จะมีทั้งวัยหนุ่มสาว แล้วก็วัยครอบครัวนะคะ ลูกหลานแล้วก็คุณปู่คุณย่า มาเที่ยวกัน อบอุ่นมากเลยทีเดียว จะมีคนนะคะก็มาถ่ายแบบ สวยงามมากนะคะ เพราะว่าบรรยากาศนี่สวยโบราณมาก ตอนนี้พวกเรากำลังนั่งรอ เครปนะคะ แบบ ท่าทางจะหิวมากๆ เครปนี้ก็แสนอร่อยนะคะ จากนั้นพวกเราก็เดินชมเมืองต่อไปที่เจดีย์7ชั้น ระหว่างทางเดินก็หอมของกินตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็จะเจอ นางแบบนายแบบมาถ่ายภาพกันสนุกสนานมาก เป็นการพักผ่อนที่แบบ slow life สุดๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย